สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ชั่วโมงเร่งด่วนเด้อครับพี่น้องชั่วโมงเร่งด่วนครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ครับมีพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ รอคอยอยู่ครับผม เพราะว่าที่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ปู่เลขล่างลพบุรีครับเพิ่นจะมี เลขมีที่มาคือกันครับผม หางเดียว ครับ เมื่อว่างหันเพิ่นได้มาแต่ว่า บ่เข้าเด้อครับผม งวดนี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ฟังในคลิปของเก่ามาเชียร์ตั้งแต่คลิปที่สัมผัสปู่ลพบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ครับปู่ว่า เพิ่น หรือว่าเขาเจ้า จะชดเชยให้ครับผมจะชดเชยให้ครับเลขหางเดียว จังใดกับ ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับเป็นชั่วโมงเร่งด่วนจังใดกับพิจารณาเบิ่งเอาครับ ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขมีที่มาปู่ลพบุรีครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่ เมตตา แนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เอาท่านกับท่านเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกับเพิ่งจะได้มาครับผม เพิ่นเพิ่งจะได้มาเนาะพี่น้องเนาะเก่ามาเชียร์กับ ทำการตัดให้พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าลงคลิปให้ ไวที่สุดแล้วครับผมครับ ช่วงนี้ก็ ถือว่าเป็นชั่วโมงเร่งด่วน เอาจังไดก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์ครับ เป็นแนวทางเบิ่งครับผม สำหรับแนวทางที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอมาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นเลขของ พอเซียนหนองคายครับผม เลขฝัน พอจอหอเลขฝันปู แม่นๆหรือว่าพอไพบูลย์ครับ หรือว่าสายเลขคำนวณสายด่วนนั่นสิครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เซียนนครพนมเพิ่นก็ฝันแม่นเด้อครับผม อีกหลายเซียนครับพี่น้องเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับ แต่ว่าก็อย่าลืม เลข อ่า ป้ายทะเบียนรถเด้อครับผมป้ายทะเบียนรถน้ำเชียครับ เอาครับก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่ลพบุรี เก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขมีที่มากับปู่ลพบุรีกันเลยครับ ปู่ครับ
อ้าวเหรอ
เก้ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ลพบุรีครับผม
เอารีบเลยรีบเลยพอเลขมันออกมาละ เดี๋ยวเกิดมันไม่จะไม่ อั้นจะอั้นสักกลัวตรงนั้น
ครับปู่ ครับ
ให้มาหางเดียว
ครับ
ที่ว่าชดเชยนะ
ชดเชยใช่ครับปู่ที่ว่าชดเชย
เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเจ็ด โอ้ครับ
ถ้าตัดก็ตัดแค่ อ๋อเก้ามันมาหลักร้อยอยู่แล้วล่ะปู่ไม่ได้ให้ไปเห็นถ้าคนอื่นเขาให้ก็อยู่ละปู่ก็ให้เก้าหลักร้อยอยู่แล้ว
ครับผม หางเดียวนะปู่ครับผม
แค่นี้แหละ เดียวกันตัดก็สองเจ็ดเจ็ดสองแค่นี้พอ
ครับ เก้าสองเจ็ด
ไป หน้าจอด่วนรีบเลย
สาธุด่วนรีบเลยครับผม ครับปู่
อ่า
กล่าวนมัสการครับ
อะไรบ้าง
ครับผมถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผม สวัสดีครับ